สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติถนัดเลาะท่องเที่ยวทั่วไทยครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 24 มกราคม 2567 ครับมีนายเสนีส้มเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญครับได้มาเป็นประธานในพิธีการเปิดอบรมอาสาสมัครปศุสัตว์โรคพิษสุนัขบ้าเพื่อกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปครับของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอำนาจเจริญจัดขึ้นณห้องประชุมสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญครับโดยมีครับนายสัตวแพทย์อภิชาติพวังปศุสัตว์จังหวัดอำนาจเจริญก็ได้กล่าวต้อนรับ <coughs> กับทุกท่านก็ยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าครับอาสาสมัครที่เข้ามาอบรมนี้ก็มาจาก7อำเภอจาก สำนักงานท้องถิ่นครับ7อำเภอมีจำนวน150 คนครับ63 แห่งครับก็จะเป็นด่านแรกเฝ้าระวังในพื้นที่เพื่อกำจัด โรคพิษสุนัขบ้านี้ให้หมดไปครับนี่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญท่านก็ให้ความสำคัญก็ได้พบปะกับทุกท่านครับและไปดูบูธที่จัด ดูบูธที่จัดและอบตที่จัดขึ้นเป็นตัวอย่างที่มาแล้วก็เป็นอบตคึมใหญ่ครับเป็นอบตคึมใหญ่นี่ก็ได้ครับดำเนินการมาโดยตลอดกำจัดโรคพิษสุนัขบ้ามีฉีดวัคซีนก็จะมีฉีดวัคซีนต่อไปฉีดวัคซีนครับมีสุนัขมีแมว ในโอกาสต่อไปท้องถิ่นคงจะขับฉีดวัคซีนให้ฟรีครับวันนี้สำนักข่าวครับพัฒนาอำนาจเจริญและสำนักข่าวศิลป์ทีวีก็มานำเสนอรายการดีๆมาฟังปศุสัตว์จังหวัดได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวครับ
ครับวันนี้ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดร่วมกับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดท้องถิ่นจังหวัดนะครับ ก็ได้จัดฝึกอบรมนะครับ อาสาปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้านะครับ เพื่อจะ เพิ่มศักยภาพนะครับ ในเรื่องของการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับ ซึ่งการอบรมเนี่ยผู้เข้ารับการฝึกอบรมก็มาจากท้องถิ่นนะครับคืออบทเทศบาลหรือว่าอบตทั้ง63แห่งของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ซึ่งพอรับการฝึกอบรมแล้วทางอาสาเนี่ยก็จะได้รับความรู้ในเรื่องของการจับบังคับสัตว์ การฉีดวัคซีน การเก็บรักษาวัคซีนนะครับ ตลอดจนเรื่องของ การ ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าแก่ประชาชนนะครับ ก็จะนำความรู้เหล่านี้นะไปดำเนินการในพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบครับ ก็ฝากทางสื่อมวลชนนะครับช่วยกระจายข่าวนะครับว่าทางจังหวัดอำนาจเจริญของเรานะครับต่อไปนี้ก็จะประกาศเป็นพื้นที่ ฉีดกำหนดพื้นที่ฉีดวัคซีนไม่เสียค่าธรรมเนียมแล้วนะครับ ก็จะเริ่ม มีการดำเนินการโดยทางท้องถิ่นคืออบตหรือเทศบาลเนี่ยก็จะซื้อวัคซีนแล้วก็ ให้บริการฉีดวัคซีนนะครับ แก่ประชาชนเจ้าของสัตว์นะครับ ก็ให้ ประชาชนเอาสุนัขแมวมาฉีดวัคซีนได้ตามที่ทางเทศบาลท้องถิ่นกำหนดเป็นจุดให้บริการ